สวัสดีค่ะ หนูชื่อโมเน่ อายุห้าขวบ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องตอนหนูเด็ก ตอนหนูเด็ก นี่ หนูไปที่โรงแรม ตอนนี้หนูสามขวบอยู่ หนูไปที่กับครอบครัวหนู พ่อแม่พี่หนูแล้วก็หนู แล้วก็คุณตาคุณยายแล้วก็น้าของหนู น้าของหนู ตอนหนูสามขวบน้าของหนูยกยกหนูได้ ตอนห้าขวบน้ายกหนูน่าจะไม่ได้แล้วนะคะ หนูห้าขวบแล้วหนูโตขึ้นแล้วค่ะ แต่ตอนสี่ขวบน้าเคยยกแบบนี้แบบของหนูอยู่ พ่อน้ายกด้วยมือเดียว หนูก็ตกลงไปในน้ำเลยค่ะ นอนอยู่ในน้ำไปเลยค่ะ ดีนะที่ตอนนั้นอยู่ในสระตื้น จบแล้วนะคะ อันนี้ที่หนูวาดใน family หนูตอนว่ายน้ำกันอยู่ค่ะ นี่คือพี่หนู พ่อแม่ แล้วก็น้าของหนู นี่หนูตอนเด็กๆ จบ The End โมเน่ ซินเดอเรลล่า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย